หนูแล้วคอนี่เปียกไปหมดเลยเดี๋ยวเช็ดหน่อยสิ
วันนี้บ้านเราวุ่นวายหน่อยนะครับ
ได้
เป็นไง
ถามพ่อสิพ่อทำอะไร สิพ่อทำอะไร
เฮ้ย โอ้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 ไอ้บ้า
โอ้ยระวังระวังระวัง
<laughs> ปล่อยคนนั้นคนนี้มา เอาโอ้ย โอ้ย
โอ้ทำไมลูกทำไม ใครคนไหนพี่ใส่ลุง
มีคนบอกว่ากำลังดูคลิปอยู่ค่ะ
คนไหนพี่ใส่ลุงคะ อัยวาคนไหนพี่ใส่ลุง พี่ใส่ลุงคนไหน เห็นไหมเห็นพี่
คนไหนพ่อพ่อคนไหนพ่อพ่อ
พี่ใส่ลุงแล้วพ่อพ่อล่ะพ่อพ่อ พ่อพ่อคนไหน
พ่อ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 อยู่ไหน
พ่อพ่ออยู่ไหนชี้ซิพ่อพ่อ พ่อพ่อคนไหน เอ้า
พังหมดแล้ว อุป้าอูมาส่งดาวให้10ดวงทำให้ Star Party active ใครขาม <laughs> ถ้าใครอยากส่งดาวให้ส่งตอนนี้นะครับตอนนี้เรากำลัง มี Star Party ขึ้นอยู่นะครับ
ไหนพ่อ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  พี่ใส่ลุง
เหลือเวลาอีก4นาทีนะครับ
พ่อพ่อ
คิดถึงครับ YouTube สนุกมากเลยแต่วันนี้คลิปสั้นไปหน่อยอ๋อ อาทิตย์ที่แล้วไงเราวนกลับไปดูอาทิตย์ที่แล้วต่อก็ได้ดู2รอบ เดี๋ยวพี่
เท่ไหมนะ
ธีโตขึ้นเยอะเลย
กางแขน ให้ตรงนี้เป็นเลขวันถ้าตรงนี้เลข zero zero กลายเป็น zero
อะไรนารา
จบ แล้วก็เริ่ม
อุ้ยระวังลูก
อย่าโยนนะลูก
ตอนนี้เรามี Star Party กันอยู่นะครับ ใครอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะเราเหลือเวลาอีก3 นาทีครึ่งเท่านั้น ตอนนี้ได้100 ดวง
อันนี้ของเจนาราค่ะ
ช่วยพ่อเชียร์ดาวหน่อยลูกเร็ว นะครับ
ของเจเจของเจเจไม่ใช่ของเรา
คุณวลังคณานะครับส่งมา99 ดวง มีคนบอกว่าดูคลิปคิเลอีแล้วค่ะสนุกมาก
โอเค
ทำไรอ่ะ
ตอบได้
3 นาที โอ้สงสัยวันนี้ไม่ได้
อย่างนี้เลยทำอะไรพี่ธี